ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Future Fight นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ แนะนำการเลือกซื้อยูนิฟอร์มในช่วงลดราคาครบรอบ 8 ปีของเกม Marvel Future Fight นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยูนิฟอร์มลดราคาอยู่ที่ 50% นะครับ ก็ถือว่าเป็น rate ราคาเดียวกับช่วง Black Friday นะครับ นั่นแปลว่าใน 1 ปีเนี่ยจะมีลดราคา 50%อยู่ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตอนครบรอบกับตอน Black Friday นะครับ Black Friday เนี่ยจะเป็นในช่วงเดือน 11 ปลายเดือนของเดือน 11 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะสำหรับใครที่รอบนี้ซื้อไม่ทันนะครับ จะรออีกทีก็ตอน ช่วงเดือน 11 เลยนะครับผมโอเค ไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำยูนิฟอร์มที่ผมคิดว่าในปัจจุบันนี้มันได้ใช้งานแล้วกันนะครับ ซึ่งผมคัดเลือกมาทั้งหมด 27 ยูนิฟอร์มนะครับ ซึ่งใน 27 ยูนิฟอร์มเนี้ยจะรวมทั้งตัว lead ตัว sup ด้วยนะครับ ตัว damage ตัว lead ตัว sup ที่จำเป็นนะ ผมจะรวบรวมมาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงหลักเกณฑ์ที่ผมใช้ในการคัดเลือกยูนิฟอร์มก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมใช้หลักเกณฑ์อะไรนะครับในการคัดเลือกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นยูนิฟอร์มที่ซื้อมาแล้วได้ใช้งานแน่นอนนะครับ อย่างที่2นะครับผมจะใช้ ABL นะครับเป็นเกณฑ์วัดนะครับในการเลือกซื้อยูนิฟอร์มนะครับ เพราะว่าโหมด ABL ถือว่าจำเป็นมากๆนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือเป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องติดยูนิฟอร์มนะครับถึงจะได้เอฟเฟกต์บางอย่างกลับมานะครับ เช่นตัวละครที่เป็น support นะครับตอนไม่ติด U เนี่ยอาจจะไม่มี sup แต่พอติด U แล้วมี sup เพิ่มเข้ามานะครับตัวละครแบบนี้ผมก็จะคัดมาด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องมียูนิฟอร์มนั่นเองนะครับสำหรับหลักๆก็จะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะครับที่ผมใช้เป็นเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวละครสำคัญที่ไว้ใช้ลง ABL ก่อนแล้วกันนะครับ ABX ABL นะก็รวมไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครของ Doc Ock นะครับหรือว่า Dr. Octopus นะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่มี Tier 4นะครับเล่น one time ได้นะครับแต่เกียร์ที่แนะนำนะครับถ้าคุณอัพไปถึง tier 4แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นเกียร์สีม่วงจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า skill tier 4เนี่ยมันทำให้ cooldown skill ของ Doc Ock เนี่ยเหลือแค่ 4 วินะครับทำให้มัน spam skill ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นตอน tier 3หรือตอนปกติโดยทั่วไปเนี่ยมันสามารถเล่นเกียร์ one time ได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆตัวหนึ่งนะครับเล่นง่ายด้วย damage แรงด้วยนะครับแล้วก็ อเนกประสงค์เนาะในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเล่น ABL ได้ถึง 2 วันด้วยกันนะครับ ถ้าไม่นับวันฟรีเนาะถ้านับวันฟรีก็อาจจะได้ถึง 4 วันด้วยกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวละครตัวที่2นะครับก็เป็นตัวละครของ Shadow Shell นะครับ Shadow Shell ก็เหมือนกับ Doc Ock เลยนะครับเป็นตัวละครอเนกประสงค์นะครับเล่น one time ได้ damage แรงนะครับตอนที่ยังไม่ติด U เนี่ยเขาจะเป็นสายสากลนะแต่ตอนติด U เขาจะเป็นสายสีเขียวนะครับทำให้ตัวละครของ Shadow Shell เนี่ยสามารถเล่น ABL ได้ถึง 3 วันด้วยกันนะครับตัวละครตัวที่3นะครับก็คือตัวละครของทอนะครับทอก็เป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆอีกตัวหนึ่งนะครับอเนกประสงค์กว่า Shadow Shell อีกมั้งเพราะว่าตัวละครของทอจะได้เปรียบในเรื่องของการเคลียร์ Dispatch Mission นะครับรวมไปถึงพวก Dimension Rift หรือช่องว่างมิตินะครับที่ คนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าใช้ตัวอะไรลงดีนะครับถึงจะผ่านนะครับก็ตัวละครของทอนี่ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อด้อยนิดนึงนะครับก็คือตัวละครของมันเนี่ยต้องการเกียร์ม่วงไม่ก็เกียร์ธาตุนะครับถ้าเป็นเกียร์ one time เนี่ยมันจะลั่นง่ายมากนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมาะกับทอเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อยูนิฟอร์มของตัวละครตัวนี้หรือว่าจะปั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีเกียร์ support เขาสักหน่อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณหาไม่ได้จริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้หาเกียร์มินิม่วงมาใส่ให้เขาแทนนะครับเกียร์มินิม่วงสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับมันเป็นเกียร์ใหม่เนาะหน้าตาของเกียร์มินิม่วงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับจะเขียนว่า increase basic damage นะครับ by แล้วก็เป็น 0.8% นะครับสูงสุดที่ 1% นะฮะ per 1% of dodge rate หรือ crit rate เนาะมันจะมีทั้ง dodge แล้วก็ crit นะครับแล้วแต่ว่ามันจะออกค่าไหนมานะครับผมสำหรับเกียร์แบบนี้นะครับมันจะทำงานกับเกียร์ม่วงนะครับก็คือสามารถกดตัด skill ได้โดยที่ damage ไม่หายไปนะครับแต่ความแรงอาจจะไม่เท่าเกียร์ม่วงนะเพราะว่ามันได้มาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเกียร์ม่วงเนี่ยมันจะมีทั้งค่า cri แล้วก็ค่า dodge เนาะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะมีแค่ค่า dodge หรือค่า cri นะครับประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัวละครที่ลง ABL ได้นะครับทั้ง2วันเหมือนกันนะครับแล้วก็ โหมดที่เหลือก็ไปได้หมดนะครับลงบอสลงดอมามูครบถ้วนนะสำหรับตัวละครของทอนะครับตัวถัดมานะครับเป็นตัวละครของโลกินะครับตัวละครตัวที่4นะครับตัวละครตัวนี้ถึงแม้จะมีแค่ tier 3แต่เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเอาไปลง ABL นะครับก็คือยังไม่มีตัวตายตัวแทนเขานะถ้าไม่นับทานอสนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดถึง U ที่มันเป็น U Event หรือว่า U Limit นะครับหรือ U ที่มันจำกัดเวลานะเพราะว่ามันไม่สามารถซื้อในช่วงปกติได้นะครับผมจะพูดถึงยูนิฟอร์มที่สามารถซื้อได้ทุกช่วงแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวละครของโลกิที่มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าคุณหาตัวละครลง ABL วันที่มันเป็นวายไลท์เอเลียนนะครับเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวละครของโลกิเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับการลง Dispatch ด้วยลง Dimension Rift ด้วยนะครับมันเหมาะกับการเคลียร์พวก wave เยอะๆหรือมอนเยอะๆนะครับก็เป็นตัวละครที่แนะนำมากๆและที่สำคัญนะครับตัวละครของมันสามารถเล่นเกียร์ one time ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่จะเล่นโหมด Dispatch หรือว่าโหมด Dimension Rift เนี่ยถ้าจะใส่เกียร์ one time มันจะต้องบังคับด้วยมือเนาะถ้าปล่อย auto เนี่ยมันก็จะกด skill เองนะครับทำให้ one time มันจะลั่นก่อนนะส่วนยูนิฟอร์มเนี่ยระหว่าง TVA กับ President เนี่ยผมมองว่ามันเล่นได้ทั้ง2ยูนิฟอร์มนะครับแต่ถ้าคุณมองไปที่การลง ABL เนี่ยตัว President เนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันตายยากกว่าแล้วก็มันอึดกว่านั่นเองเนาะไอตัวของ TVA เนี่ยถ้าเล่นไม่ดีมันจะตายได้นะครับเพราะว่าตัวมันบางนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำนะครับแต่โดยส่วนตัวความเห็นผมนะผมมองว่า2ยูนิฟอร์มเนี้ย damage ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับตัวของ TVA เนี่ย damage จะแรงกว่านะครับส่วนตัวนี้มันจะอึดกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเน้นใช้งานแบบง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆก็ President ก็ดีนะครับมันก็จะตายยากหน่อยในโหมด ABL นะฮะโอเคนะครับก็เลือกซื้อแค่ U เดียวก็พอนะสำหรับ โลกินะครับเพราะว่า damage อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะนะแต่ถ้าซื้อ 2U คุณก็จะได้ระบบ Synergy นะครับก็จะบวก Damage ตรงนี้มาอีก 5% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าถ้าใครคริสตัลเหลือค่อยซื้อแล้วกันนะครับถ้าจะซื้อ2ยูนิฟอร์มเนาะเพราะว่ายูนิฟอร์มที่2เนี่ยมันจะถูกลงด้วยนะครับตัวละครตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครของจีนเกรย์นะครับจีนเกรย์ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นตัวละครที่น่าเล่นมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับจีนเกรย์นะแต่ติดอย่างเดียวนะครับข้อเสียของมันมีอย่างเดียวก็คือมันเป็นตัวละครที่ได้มาค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถเนาะถ้าคุณฟาร์มเพชรได้เรื่อยๆก็ไปซื้อแมกนิโตทำ quest epic ของ X-Men นะครับของ Wolverine อ่ะแล้วก็เอาตัวละครไปแลกจีนเกรย์มาแล้วก็เอามาปั้นต่อนะครับซึ่งถามว่ามันเสียเวลาไหมก็ค่อนข้างเสียเวลานะในการทำตัวละครของจีนเกรย์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำสำหรับคนที่ปั้นตัวละครเสร็จแล้วแล้วกันนะครับก็ควรจะซื้อติดไว้นะครับเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับตัวละครตัวนี้ต้องบอกว่าครบทุกโหมดจริงๆนะครับรวมไปถึง PVP ด้วย AC ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่เก่งเก่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับจีนเกรย์เนาะตัวต่อมาที่ผมจะพูดถึงจะเป็น Scarlet Witch นะครับ Scarlet Witch สำหรับคนที่ยังไม่มีจีนเกรย์แล้วกันนะครับก็สามารถใช้ Scarlet Witch ทดแทนได้นะครับโหมดในการลงก็จะเหมือนกันเลยนะครับลงได้ทุกโหมดนะครับยกเว้นPVP นะครับ PVP อาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับหลักๆก็ลงบอสลงดอมามูลง ABL ได้นะครับทดแทนจีนได้ถ้ายังไม่มีจีนนะตัวนี้ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวบอสอ่ะก็ใช้เวลาปั้นค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ถ้ามีจีนเกรย์แล้วก็อาจจะข้าม Scarlet Witch ไปได้นะครับเพราะว่าวันมันทับกันเนาะวันมันทับกันนะครับอันนี้แนะนำเป็นทางเลือกแล้วกันเนาะสำหรับ Scarlet Witch นะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับตัวละครตัวถัดไปนะครับก็คือตัวละครของโมด็อกนะฮะ ทำไมถึงพูดถึงโมด็อกนะครับจริงๆตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ตัว meta หรอกแต่ว่ามันเป็นตัวที่ damage แรงแต่ว่าจริงๆมันมีตัวที่แรงกว่ามันนะครับก็คือปู่แม็กนะครับหรือว่าแมกนิโตนั่นเองเนาะแต่ด้วยความที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าคลิปนี้จะไม่มียูนิฟอร์มที่มันเป็น U Event หรือว่า U Limit นะครับ แมกนิโตเนี่ยมันเป็น U Event ตอนคริสต์มาสนะครับจะซื้อได้อีกทีก็คือตอนเดือนธันวานู่นเลยนะครับถ้าใครไม่มียูนิฟอร์มของแมกนิโตเนี่ยก็ตัวโมด็อกเนี่ยจะเป็นทางเลือกสำหรับ คนที่กำลังหาตัวละครลง ABL ในโหมดไวรัสสายสีฟ้านะครับก็เป็นตัวละครที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับถ้าคุณไม่มีแมกนิโตนะครับในตอนนี้เนาะตัวละครตัวถัดมาก็จะเป็นตัวละครของชาวเซเวียเนาะชาวเซเวียก็จะเป็นตัวละครที่จำเป็นอีกเหมือนกันนะครับถ้าคุณ ไม่มีโพลาริสนะครับถ้าคุณไม่มี ตัวละครของสตอมนะครับที่มันเป็นยูนิฟอร์ม เสียตังค์นะครับเพราะฉะนั้น ชาวเซเวียจึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆตัวละครมันก็สามารถซื้อได้ด้วยคริสตัลนะครับแล้วก็เอามาปั้นต่อหรือว่ามันสามารถหาฟาร์มได้จาก Dimension Mission นะครับถ้าคุณดวงดีพอเนาะมันก็จะออกมาในกล่องสุดท้ายของรางวัลตรงนี้นะครับคุณต้องลงถึง ถ้าผมจำไม่ผิดต้องลงถึง 40 รอบด้วยกันที่เลเวล 15 นะ มันก็จะปลดล็อกถึงอันนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ bio ของชาวเซเวียนะครับ แล้วคุณก็มาปั้นต่อหรือว่าคุณจะไปซื้อในร้านค้าก็ได้นะครับ แต่ว่าในร้านค้าเนี่ยมันจะมีช่วงเวลา ที่เขาเอามาขายอยู่มันไม่ได้ขายตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวละครที่ถามว่าหายากไหมก็ ไม่ได้ยากมากนะครับ แค่ต้องรอเวลาเท่านั้นเองเนาะสำหรับชาวเซเวียนะครับแต่ถ้าหากพูดถึงสายสีฟ้าที่เป็น X-Men ตัวอื่นนะครับ ก็จะมี Polaris ซึ่ง Polaris เป็นตัวเติมแล้วก็ไม่มียูนิฟอร์มนะครับทำให้ไม่อยู่ในคลิปนี้ ส่วน Storm นะครับ Storm ก็เป็นยูนิฟอร์มที่เสียตังค์ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ คือวันนี้มันต้องบอกว่าเป็นวันที่ยากจริงๆนะครับ ที่จะหาตัวลง ABL แบบง่ายๆเนาะซึ่งมันไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ ง่ายสุดก็คงเป็น Polaris แหละครับ เพราะว่าไม่มียูนิฟอร์มแล้วก็เป็นตัวเติมเนาะน่าจะทำง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่าต้องเสียตังค์จริงๆก็สำหรับ ABL เนี่ยมันครบแล้วนะ มันครบแล้วนะครับ เพราะว่าบางตัวละครมันเล่นซ้ำกันได้นะ ซ้ำวันอื่นได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเข้าล็อกพอดีนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครอื่นๆที่เหลือนะครับ ที่ผมมองว่ามันจำเป็นนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ มาต่อกันที่ Green Goblin นะครับ Green Goblin นี่จะเหมาะกับโหมด ABX นะครับ เพราะว่ามันจะมีวันไวร้ายสีเขียวอยู่ Green Goblin ยูนิฟอร์มนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ มีทั้ง lead แล้วก็ทั้ง sup อยู่ในตัวเองนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ครบจบในตัวเดียวเนาะ damage แรง มี lead มี sup ก็คือตัวเดียวเอาอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องหาทีมไม่ต้องจัดทีมก็ได้นะ เอาตัวนี้ตัวเดียวลงแล้วก็อยู่เลยนะครับ เกียร์แนะนำสำหรับเขานะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธาตุเนาะ เกียร์ธาตุไม่ก็ม่วงนะครับ แต่หลักๆก็เน้นเป็นเกียร์ธาตุแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่มินิม่วงได้นะครับ ก็ใส่ไปก่อน มันก็ damage ก็แรงเหมือนกัน ตัวต่อไปเป็นตัวละครของฮักนะครับฮักนี่จะเป็นสาย PVP นะครับผม แต่ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันฮักเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ ด็อกเตอร์ด็อกออกนะครับ ก็คือมันเป็นตัวละครที่เหมือนกันเลยก็ว่าได้นะ เป็นมนุษย์นะครับ เป็นสายสีแดงแล้วก็เป็นวายร้ายนะ ก็คือเรียกได้ว่าโหมดมันทับกันนั่นแหละ แต่ฮักได้เปรียบตรงที่ว่าเล่น PVP เก่งกว่านะครับ ส่วนโหมดอื่นเนี่ย ถ้าจะเน้น damage มันต้องใส่เป็นเกียร์ม่วง แต่ถ้าคุณเน้นไป PVP มากกว่าก็ใส่เป็นเขียวครามนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าฮักเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณใส่เขียวครามตัวละครมันก็มี damage อยู่นะครับ เพราะว่าที่ skill tier 4เนี่ยมันคิด damage จากเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ยิ่งเลือดเยอะ damage ยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเกียร์เขียวครามจึงเป็นเกียร์ที่ยังทำ damage ได้อยู่ ก็สำหรับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณเน้น PVP ด้วยนะครับ แล้วคุณอยากได้ตัวละครลงโหมดอื่นๆด้วยเนี่ยฮักก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับที่จะมาทดแทนกับ Doc Ock ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าคุณจะเน้น damage ไปเลยเนี่ย Doc Ock ตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะเน้นไปทาง PVP ด้วยแล้วก็ damage ด้วยนะครับฮักจะดูดีกว่า เดี๋ยวมาต่ออีกสักตัวแล้วกันนะครับสำหรับสาย PVP นะครับนั่นก็คือ Spider-Man นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการหาตัวลง PVP นะครับเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างกวนประสาทแล้วก็ damage แรงนะครับ ก็แนะนำนะสำหรับคนที่หาตัวลง PVP นะครับ Spider-Man Back to Basic นะครับ อันนี้ไม่พูดเยอะแล้วกัน มันเป็นตัวละครที่ไว้เน้นลง PVP นะครับแต่ถามว่ามาเล่น damage ได้ไหมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเกียร์ที่ใส่เนาะ แต่ก็เอาไปเล่น PVP ดีกว่านะ เพราะว่าตัวละครสายสีเขียวที่มันเป็น damage มันมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง เดี๋ยวผมมาต่อที่ตัวละครของ Ant-Man เลยละกัน เป็นสายสีเขียวที่ผมจะพูดถึงนะครับ ว่ามันเล่นง่ายกว่า Spidey นะครับ แล้วก็ damage แรงกว่า ตัวละครของ Ant-Man นะครับ เป็นตัวละครที่ combo ง่ายมากๆนะครับ กด skill อยู่แค่3 skill เท่านั้นเองนะครับ 3-4 skill นะ 4 skill ที่ 4 ก็คือ skill tier 3นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครที่ combo ง่าย damage ออกง่าย damage แรงมากนะครับ เล่น one time ได้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีอยู่อย่างเดียวเนาะ คือมันโหมดที่ลงอ่ะมันมีน้อยนะครับ อย่าง ABL อย่างนี้ก็ไม่มีวันให้เขาลงนะครับ อย่าง Dispatch อะไรพวกนี้มันไม่เหมาะ เพราะว่าตัวละครมันเวลา skill อ่ะมันอยู่กับที่ครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเนาะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเหมาะกับ การลง Dispatch หรืออะไรพวกนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ damage ถามว่าแรงไหมแรงมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Ant-Man นะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ ถ้าคุณหาตัวลงบอสเนี่ยมันเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยที่ผมจะแนะนำนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เหมือนกับ Ant-Man แต่เป็นสายสีฟ้าก็คือ Sharon Rogers นะครับแต่ด้วยความรู้สึกนะผมรู้สึกว่า Ant-Man เล่นง่ายกว่านะครับชารอนนี่มันจะเป็นแบบ feel ประมาณว่า skill 3มันมีสะสม damage อยู่แหละแต่ถามว่า combo มันเร็วขึ้นไหมก็เร็วขึ้นนะครับแต่แค่ผมรู้สึกว่าถ้าตอนกด skill 3แล้วตัวละครมาโดนตีสักหน่อยเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าอยากให้มันเล่นง่ายกว่านี้อีกอะ่ะสำหรับผมนะมันแค่ combo เร็วขึ้น แต่ว่ามันยังมีสะสม damage เหมือนเดิม โดยส่วนตัวผมมองว่ามันอยากให้มันแบบมันแรงไปเลยโดยที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องการสะสม damage นะครับสำหรับชารอนแต่ถามว่า ยูนิฟอร์มนี้ดีไหมดีนะครับดีนะแรงนะ damage แรงเล่นง่าย one time ได้นะครับเหมือนกับ Ant-Man เลยแต่เป็นสายสีฟ้านะครับ อีกสักตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของ Iron Man นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ ดีเหมือนกัน one time ได้ damage แรงนะครับแล้วก็เล่นง่ายเหมาะสำหรับช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับก็เหมือนกับชารอนเลย แต่ว่าแค่เป็นตัวละครผู้ชาย ชารอนมันเป็นผู้หญิง ก็คือ 3 ตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ damage แรงนะครับเล่นง่าย แล้วก็มี tier 4นะครับก็คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะกด combo แบบแค่3 skill ก็แรงแล้วอะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกไปเนาะโหมดที่ให้เขาลงเนี่ยมันมีน้อยกว่า หรือความอเนกประสงค์เขามันมีน้อยนะครับ ABL ไม่มีวันให้เขาลงนะครับ อีกสักตัวละครหนึ่งแล้วกันนะ แถมนะครับสำหรับตัวละครที่เล่น one time ได้นะครับ ก็คือตัวละครของ Moon Knight นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Moon Knight ถือว่าเป็นตัวละครทางเลือกก็ได้นะ เพราะว่ามันจะไปทับลายกับพวก Doc Ock กับ Hulk นะครับ แต่ว่า 2 ด้วยความที่ 2 ตัวนี้มันเป็นวายร้ายเนาะ Moon Knight มันเป็นฮีโร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่ามันใส่เข้ามาได้นะสำหรับ Moon Knight นะครับสำหรับใครที่กำลังหาฮีโร่สายสีแดงนะครับ ที่เล่นง่ายๆ แล้วก็ damage แรงนะครับ ก็แนะนำ Moon Knight เลยนะ เล่น one time ได้นะครับ เอาไปลง ABX ABL ABL ก็เล่นได้นะ มันมีวันให้เขาเล่นนะครับ แต่แค่ไอ้ Doc Ock มันจะครอบคลุมเยอะกว่าเฉยๆทีนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะเหลือแต่ตัว support แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว lead ตัว sup กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครที่น่าซื้อยูติดนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวสำคัญสำคัญก่อนนะครับ เจอแล้วนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่ควรมีนะครับก็คือ Task Master นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ตอนไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ยไม่มี support นะไม่มีนะครับ แต่พอติดยูนิฟอร์มแล้วนะครับจะมี support ตีวายร้ายแรงขึ้น 40 นะครับตีฮีโร่แรงขึ้น 40%นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะสำหรับ Task Master นะครับถ้าคุณปั้นแล้วต้องติด U นะถ้าไม่ติด U จะไม่มี sup นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Sif นะครับ Sif ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าคุณไม่ติดยูนิฟอร์มนะครับหรือว่ายูนิฟอร์มเก่าเนี่ยไม่มี sup ให้นะแต่พอคุณติดยูนิฟอร์มเสร็จปั๊บมี sup ให้นะครับ sup ของ Sif เนี่ยจะเป็นการลงบอสเนาะตีบอสแรงขึ้น 45% นะครับก็ประเภทบอสทั้งหลายบอส legend บอส ultimate บอส ดอมัมมูบอสยักษ์อะไรพวกนี้นับหมดนะครับก็ตีบอสแรงขึ้น 45% เนาะถ้าตอนไม่ติด U จะไม่มีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ Proxima Midnight นะครับถ้าใครปั้นแล้วต้องติด U เนาะถ้าไม่ติด U ก็ไม่มี support ให้อีกเหมือนกันนะครับ Proxima Midnight จะ sup เฉพาะตัวละครวายร้ายนะก็คือตีวายร้ายแรงขึ้น 35 ตีฮีโร่แรงขึ้น 40% นะครับแต่ sup เฉพาะตัวละครฝั่งวายร้ายเท่านั้นนะใช้กับฮีโร่ไม่ได้นะครับตัวถัดมาก็จะเป็น Ebony Maw นะครับ Ebony Maw ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่ติด U ไม่มี support ให้นะครับถ้าติด U นะครับใช้ได้กับสมาชิกทุกคนนะครับจะตีสายสากลแรงขึ้น 35% นะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงอีก 35% จากสายสากลนะนั่นแปลว่ามันเหมาะกับการสู้กับตัวละครที่เป็นสายสากลนะครับอย่างเช่นบอสโนบอส ultimate ทั้งหลายนะครับพวกแก๊ง Black Order แก๊งธานอสก็ที่เป็นสายสากลทั้งหมดนะครับใช้ sup ของ Ebony Maw ได้นะครับผม สำหรับตัวละครที่ต้องการยูนิฟอร์มจริงๆก็จะมีอยู่4ตัวเนาะที่แบบว่าติดแล้วจะมี sup เพิ่มเข้ามานะครับส่วนตัวอื่นๆที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับจะเป็นตัวละครที่มี sup หรือว่ามี lead อยู่แล้วแต่พอติดปุ๊บมันจะ buff มาค่อนข้างเยอะนะครับมาต่อกันที่ตัวละครของ Valkyrie นะครับตัวนี้ไม่พูดไม่ได้นะเป็นตัวละคร support ที่โหดโหดมากๆนะครับก็คือตอนที่เป็นธรรมดาที่ยังไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ยก็คือ sup ตีวายร้ายปกตินั่นแหละนะครับแต่พอคุณติดยูนิฟอร์มแล้วเนี่ยมันจะมีค่าของ Ignore Dodge เพิ่มเข้ามาซึ่งถือว่าจำเป็นมากๆนะครับพร้อมกับ buff ตีวายร้ายแรงขึ้นไปอีกประมาณ 10% เลยนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากๆนะสำหรับ Valkyrie นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่จำเป็นนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวละครมันทำ damage ได้ด้วยนะครับมันเป็นตัวละครสายสีแดงที่ทั้ง sup แล้วก็ทำ damage ได้ในตัวเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มมากๆถ้าคุณมี Valkyrie ผมว่าตัวเนี้ยควรซื้อด้วยนะครับตัวที่2นะครับไม่พูดไม่ได้จริงๆตัวนี้ชูลี่ครับชูลี่นี่เหมือนกับวาลคิรี่เลยครับแต่รู้สึกว่า damage จะแรงกว่าอีกนะครับสำหรับชูลี่เนาะชูลี่เป็นตัวละครที่ปกติมันเป็น support อยู่แล้วนะครับแต่พอชูลี่ติด U เสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นตัวทำ damage ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวนะแล้วก็มีสามารถเอาไปลง ABL ได้ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปั้น Shadow Shell หรืออะไรเงี้ย มันเป็นตัวละครที่ครบมากๆเลยนะครับ sup ตัวเองได้ทำ damage เองได้นะครับและที่สำคัญเล่นเกียร์ one time ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวละครที่คุ้มมากๆยังไงก็ต้องซื้อครับสำหรับยูนิฟอร์มของชูรี่เนาะตัวถัดมานะครับเป็นตัวละครของไซคลอปนะครับไซคลอปก็เช่นเดียวกันปกติจริงๆมันก็มี lead มี sup ให้ในตัวนะแต่ว่ามันน้อยแบบมันน้อยมากๆครับแต่พอติดยูแล้วเนี่ยมัน buff ขึ้นมาแบบเยอะเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมมากดให้ดูก่อนนะครับว่าตอนที่ไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ยมัน lead เท่าไหร่นะครับ lead ตอนไม่ติดยูนิฟอร์มนะครับจะอยู่ที่บวก Attack อยู่ที่25นะครับป้องกัน25นะครับในส่วนของ Passive เนี่ยจะบวกเต็มที่แค่ 10% เท่านั้นนะครับแต่พอติดยูนิฟอร์มล่าสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่า buff เท่าไหร่เนาะ buff จาก 25 เป็น 45 นะครับส่วนไอ้ป้องกันเนี่ยจาก 25 เป็น 30 นะป้องกันเนี่ย buff ไม่เยอะนะแต่โจมตีเนี่ย buff เยอะนะครับ buff ขึ้นมาอีก 20% เลยนะครับทีนี้มาดู passive นะครับเมื่อกี้ 10% เพิ่มมาอีก 30% เป็น 40% นะครับนั่นแปลว่าอันเนี้ยคุณติดอยู่แล้วคุณได้ความคุ้มค่าแน่ๆครับสำหรับไซคลอปนะครับแนะนำว่าควรซื้อยูนิฟอร์มติดเป็นอย่างยิ่งเนาะมาต่อกันที่ตัวถัดไปเลยนะครับก็คือบีทนะครับบีทนี่ปกติแล้วมันจะเป็น lead สายกายภาพเนาะบวกอยู่ที่ 45% นะครับแต่พอติดยูนิฟอร์มแล้วเนี่ย lead แรงขึ้นนะครับจำไม่ได้ว่า 50 หรือ 55 นะแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันมี support เพิ่มเข้ามาเนาะจากตอนที่ไม่ติดยูเนี่ยมันจะไม่มี support นะครับตอนนี้มันจะมี support เพิ่มเข้ามาบวกเลือด 40% นะครับแล้วก็มีไม่สนหลบให้อีก 25% นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีงบเหลือสามารถซื้อยูนิฟอร์มติดให้เขาได้นะครับแต่สำหรับผม เอาไว้แบบคริสตัลเหลือค่อยซื้อก็ได้นะเพราะว่าปกติบีทส่วนใหญ่จะใช้เป็นแค่ lead นะครับแต่ที่ผมใส่เข้ามาด้วยเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีไม่สนหลบให้กับบวกมีบวกเลือดให้นะครับตัวละครตัวต่อมาจะเป็นตัวละครของเฮล่านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ lead ได้ sup ได้ damage ได้ one time ได้นะครับก็ครบอีกเหมือนกันนะสำหรับเฮล่านะครับเป็นตัวละครที่ ถ้าใครมีคริสตัลเหลือก็แนะนำว่าควรซื้อเก็บไว้นะเป็นตัวละครที่คุ้มค่านะครับอย่างน้อยๆใช้เป็น lead ได้ก็คุ้มนะครับ lead ของเขาจะ buff ขึ้นมาจาก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ buff ขึ้นมาประมาณ 10% นะครับเป็น 60% นะ lead พลังงานนะครับใช้ได้กับทุกตัวละครนะครับส่วน support เนี่ยมันจะแปลกกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าปกติ support ของตัวละครอื่นมันจะตีวายร้ายแรงขึ้นนะครับแต่ตัวละครของเฮล่าจะเป็นตีฮีโร่แรงขึ้น 50% นะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง 30% นั่นแปลว่าเวลาคุณลงบอสเนี่ยซึ่งบอสส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าบอสส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นบอสวายร้ายเนาะถามว่ามีบอสฮีโร่ไหมมันมีนะครับก็อย่างเช่น Quicksilver Cable Scarlet Witch อะไรแบบนี้จะเป็นบอสที่มันเป็นฮีโร่นะครับแต่มันมีไม่เยอะไงประเด็นส่วนใหญ่มันเป็นวายร้าย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดที่ใช้ support ของเขาได้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวละครตัวถัดมานะครับ เป็นตัวละครของไททาเนียนะครับทิทาเนียหรือไททาเนียเนี่ยแหละครับ ตัวละครตัวนี้เรียกได้ว่า ผมแนะนำเข้ามาเพราะว่ามัน buff ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัว main ในการทำคะแนนในโหมด ABX นะครับ ABX นะ และสามารถใช้เป็น lead ได้ด้วยนะ ตัวละครมีทั้ง lead ทั้ง sup เลยนะครับ ซึ่ง sup เป็น sup damage นะ แต่มันจะเป็น sup เฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครของ ทิทาเนียนะครับหรือไททาเนียนะแต่ผมกดให้ดูนะครับ ที่ skill ของเขานะครับ lead เขาจะบวก 60%นะครับ แล้วก็จะมี sup damage อีก 25%นะสำหรับ พันธมิตรที่มี strong ability นะครับ หรือที่มี skill รูปหมัดนะ ก็คืออันนี้นะครับ นี่ ability อันนี้นะครับ จะได้รับ buff โจมตีอีก 25%นะของไททาเนียนะครับ เดี๋ยวตัวละครที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้จะเป็นตัวละครเสริมแล้วกันนะสำหรับ ตัวละครของเวฟนะครับกับเนมอร์นะ เดี๋ยวมาพูดถึงเวฟก่อนแล้วกันนะครับ เวฟก็เป็นตัวละคร support นะครับ support ฮีโร่นะเป็น support เฉพาะฮีโร่นะครับ ตอนติด U เนี่ยมันก็จะ buff sup ขึ้นมาสัก 10%ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าตอนไม่ติด U มันใช้ sup ได้ไหมผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอาเวฟมา lead เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว lead ตัวอื่นๆมันมีดีกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามองแค่ในส่วนของ support ที่ buff ขึ้นมาอีก 10%เนี่ยผมมองว่าอาจจะ ไม่ต้องติดยูนิฟอร์มก็ได้นะครับ เอาไว้คริสตัลเหลือค่อยซื้อดีกว่านะครับ แต่ก็ติดเข้ามาเพราะว่ามันเป็นตัว sup ที่ติดแล้วมัน buff support แล้วก็ buff lead ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เลยติดเข้ามาเผื่อแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับ อีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวละครของเนมอร์นะครับ จริงๆเนมอร์มันเป็นตัว meta นะ แต่ด้วยความที่ว่า มันไปทับลายกับพวกด็อกออกนะครับด็อกเตอร์ออกโตปุสนะครับ ทับลายกับพวกฮัก มันเป็นวายร้ายนะครับ มันเป็นสายสีแดง คือแบบคู่แข่งมันเยอะเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียเปรียบของเนมอร์เนี่ยมันคือมันเป็นตัวเติมนะ มันเป็นตัวที่ต้องเติมนะครับ บวกกับเกียร์ที่เขาใส่เนี่ยต้องการเกียร์ม่วงนะครับ ไม่ก็เกียร์ธาตุเนาะ ไม่งั้นเนี่ย damage มันจะไม่แรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นข้อด้อยของเนมอร์ก็คือตอน tier 3เนี่ย damage เขาจะ drop กับเพื่อนนะ ก็คือได้ว่าถ้าเทียบกับด็อกออกหรือเทียบกับเวนอมอะไรเงี้ย damage ของ 2 ตัวนั้นอ่ะมันจะแรงกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเนมอร์เนี่ยมันจะแรงตอน tier 4นะครับ ถ้ายังไม่ tier 4จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าถ้ายุคนี้patch นี้นะครับ ผมว่าด็อกออกคุ้มกว่านะครับ ไปด็อกออกคุ้มกว่าตัวฟรีนะครับ ปั้นง่ายแล้วก็ เล่น one time ได้นะครับ ครบเครื่องกว่า แล้วก็ลงโหมด ABL ได้เยอะกว่าด้วยนะครับ ก็คือครบจบกว่านั่นเองเนาะ แต่ถ้าใครชอบเนมอร์ก็ปั้นได้นะ มันเป็นตัว meta อยู่นะครับ damage ก็แรงนะ tier 4แรงมากนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่ผมพูดถึงทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ จริงๆ ผมตั้งใจจะแยกเป็น 2 คลิป แต่ผมคิดว่าลงทีเดียวแล้วให้คนดูทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็ผมก็แบ่งให้แล้วเนาะตัวละครที่สำคัญสำคัญนะครับ ตัวทำ damage ตัว lead ตัว sup นะครับ ตัวละครทางเลือกอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าสำหรับผมนะครับ ถ้าให้ผมเลือกแนะนำนะในช่วงแรกเลยนะครับ ตัวที่คุ้มๆจะมีอยู่ 3 ตัวนะ จะมีอยู่ 3 ตัวถ้าคุณต้องเลือกนะครับ ก็จะมี Doc Ock นะครับ Dr. Octopus ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Shadow Shell นะครับ แล้วก็มีทอนะครับ ผมว่า 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆนะ ถ้าใครกำลังคิดว่า เอ๊ะพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะสรุปแล้วซื้ออะไรดี ผมแนะนำ3ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มันค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนถ้าคุณจะไปทาง PVP นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้มี Hulk กับ Spider-Man นะครับ 2 ตัวนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นสาย PVP นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมียูนิฟอร์มพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอีก 4 ตัวทางเลือกนะครับ ซึ่งประโยชน์อาจจะไม่ได้เยอะเท่า แต่ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายง่ายมากๆนะครับ ก็จะมี Ant-Man นะครับ Ant-Man Sharon Iron Man แล้วก็ Moon Knight นะครับ ก็เป็นอีก 3 ตัว 4 ตัวที่เล่นง่าย ส่วนตัว support ที่จำเป็นก็จะมี Taskmaster มี Sif มี Proxima นะครับ มี Ebony Maw นะครับ 4 ตัวนี้ที่จะต้องติดยูนิฟอร์มนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ติดยูนิฟอร์มมันจะไม่มีอะไรให้คุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปั้นตัวละครพวกนี้มาแล้วควรติดยูนิฟอร์มนะ มันก็จะ มี support เพิ่มเติมมาให้คุณนะครับ คุณจะได้ตัว sup เพิ่มนั่นแหละส่วนตัวที่เหลือก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความต้องการของคุณเองนะครับ ว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนนะ ผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับ ก็เลือกซื้อกันตามกำลังทรัพย์ที่มีแล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ